อ่ะตอบทุกคำถามเกี่ยวกับ ดิจิตอลวอลเล็ต นะครับผมไปอ่านทุกคำถามประมวลมาให้แบบนี้คนที่ถามกันเยอะกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐหรือผ่านทางโทรศัพท์มือถือประกาศผลเมื่อไหร่ประกาศผลประมาณเดือนตุลาคมนะครับซึ่งตอนนี้ปิดไปแล้วนะใครจะไปลงไปลงไม่ได้แล้วนะ สามสิบหกจุดสี่ ล้านคนไปลุ้นกันเอาประมาณตุลาคม คุณจุลพันธ์บอกว่าเดี๋ยววันที่เนี่ยจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มที่ไม่มีบัตรผู้พิการ ก็คือพูดง่ายๆใครลงทะเบียนไม่ทันหรือผู้ป่วยติดเตียงหรือคนที่เป็นคนชราอะไรก็แล้วแต่ สารพัดทุกกลุ่มเนี่ยที่ไม่มีในสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย คุณจะต้องลงทะเบียนประมาณเดือนตุลาคมแต่ยังไม่รู้ว่าให้เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณจุลพันธ์จะแจ้งอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยคุณต้องไปลงทะเบียนที่ธนาคารออมสินธนาคารธอสหรือธนาคารธกสค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนกลุ่มที่หนึ่งซึ่งจะได้เงินเนี่ยยี่สิบห้ากันยาถึงสามสิบกันยายนนี้ ผู้พิการจะทำยังไงบางคนบัตรหมดอายุไปแล้วบางคนยังไม่ได้ยืนยันตัวตนบัตรคนจน หรือบางคนยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนบัตรคนพิการ ทีละเรื่องนะสำหรับผู้พิการที่อ่ะตกหล่นไม่ได้ต่ออายุบัตรผู้พิการหรือผู้พิการที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการก็คือไม่มีบัตรผู้พิการกระทรวงพัฒนาสังคมขยายวันให้คุณไปต่ออายุแล้วก็วันให้คุณไปขึ้นบัตรผู้พิการจนถึงวันที่สามธันวาคมซึ่งถ้าคุณรีบไปทำคุณถ้าคุณรีบไปทำแล้วคุณไม่ได้ได้ในรอบนี้สำหรับผู้พิการนะคุณไม่ได้รอบไม่ได้ได้รอบวันที่ยี่สิบห้าคุณก็จะไปได้รอบวันที่เก็บตกก็คือเก็บตกวันไหนเก็บตกวันที่ยี่สิบสองตุลา ยี่สิบสองพฤศจิกาและสุดท้ายคือยี่สิบสองธันวาคมมิฉะนั้นแล้วผู้พิการจ๋ารีบไปต่อบัตรผู้พิการต่ออายุนะและไปขึ้นทะเบียนผู้พิการเพื่อได้บัตรผู้พิการแล้วก็จะได้รับเงินหมื่นกับเขานะครับซึ่ง ก็ไปติดต่อที่ไหนไปติดต่อที่ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับพัฒนาสังคมเนี่ยเขาให้ไปติดต่อทำที่โรงพยาบาลศูนย์แต่ละจังหวัดเขามีให้นะครับ ส่วนบัตรคนจนซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่ไปยืนยันตัวตนก่อนหน้านี้พอจะได้เงินหมื่นก็กูรีกูจอจะไป เออยืนยันตัวตนแล้วพอบอกลงทะเบียนยืนยันตัวตนช้าจะได้เงินหมื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยเอาพูดง่ายๆนะคุณไม่ใส่ใจหรือคุณอาจจะติดธุระอะไรผมก็ไม่ว่าคุณหรอก แต่ตอนนี้อยากจะได้เงินหมื่นนะเขาและอ่ะ ก็ รอบวันที่ยืนยันตัวตนแล้วจะทันวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ไหมตอบไม่ได้แต่ถ้าคุณไปยืนยันตัวตนคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับในรอบตกหล่นก็คือ ยี่สิบสอง ของทุกเดือน ยี่สิบสอง อะไร ยี่สิบสอง ตุลา ยี่สิบสอง พฤศจิกา และ ยี่สิบสอง ธันวา ซึ่งจะเป็นรอบสุดท้ายถ้าคุณยืนยันตัวตนช้าโอกาสในการได้เงินหมื่นที่เป็นเงินสดคุณก็จะช้าไปด้วยโอเคไหมสำหรับบัตรคนจน บุคคลที่เป็นบุคคลล้มละลายบุคคลที่ไม่มีบัญชีธนาคาร อ้าวโฆษกของกรมบังคับคดีบอกแล้วว่าจะปลดล็อกให้ บุคคลล้มละลายตามกฎหมายล้มละลายนะที่ไม่สามารถก็คือไม่สามารถเปิดบัญชีได้หรือไม่สามารถใช้บัญชีเก่าได้คุณจะได้เงินหมื่นเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าให้คุณเนี่ยไปติดต่อที่สำนักงานบังคับคดีในแต่ละพื้นที่หรือกรมบังคับคดีก็ได้มีหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ หนึ่ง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  กดเจ็ดเก้า โอเคไหม อ้อลืมไปสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐมี สองแสน รายชื่อ ลงทะเบียนแต่ชื่อไม่ตรงกับลงทะเบียนอันนี้ก็งงอยู่เหมือนกันมิฉะนั้นคุณต้องรีบแก้ไขนะครับวิธีการในการแก้ไขอ่ะคุณเข้าไปแก้ไขผ่านแอปทางรัฐก็ได้หรือไปทำให้ชื่อของคุณกับชื่อใน ทะเบียนบัตรประชาชนของคุณมันตรงกันจะไปติดต่อกรมการปกครองอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้ชื่อมันตรงกันโอเคไหมและมีถึงสองล้านรายชื่อ สองล้านรายชื่อเนี่ย ประมาณว่าไม่ได้ยืนยันตัวตนอ่ะไม่ได้ เค วาย ซี อ่ะในแอปทางรัฐมิฉะนั้นแล้วคุณรีบไปยืนยันตัวตนอ่านนี่เป็นคำถามที่หลายๆคนถามมาเยอะนะผมอ่านนะแล้วผมก็ค่อยๆมาไล่เรียงตอบให้นะครับโอเค